วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ราชภัฏนะคะ ก็ตามพี่ชอมาดูบาส เราจะไปดูหนุ่มๆเล่นบาส ทำไมหัวเราะแบบนั้นล่ะคะเขามาเชียร์ตัวเองเขามาเชียร์ตัวเอง
ก็ ก็ก็มีทั้งก็มีทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปดูหนุ่มๆเล่นบาสกันวันนี้เขามีการแข่งขันบาสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นแข่งขันบาสเกตบอลอ่าพ่อบ้าน
ไม่ใช่ มันกระชับมิตรนี่แหละ
อ๋อบาสกระชับมิตรก็คือบาสรุ่นใหญ่นั่นเอง
อืม
บาสพ่อบ้านนั่นแหละ
บัตรประชาชน
อ๋อบาสประชาชน ประชาชนที่เป็นพ่อบ้าน
ครับผม เนี่ย
เขาอยู่ชั้นไหนแข่งอยู่ที่ไหน
ชั้นสี่ครับ
ชั้นสี่
ใช่
ตัวเองหันหน้าถูกหรือรถคันนั้นหันหน้าผิด
มันไม่รู้สิเขาหันหน้าผิดมั้งหรือเปล่า
ใช่ตัวเองต้องดูตามเส้นนะ
อันนี้มันเป็น
เพราะว่ามันเป็นที่เส้นที่จอดมอไซค์
อันนี้มันมัน ใช่มันเป็นมอไซค์แล้วเส้นมอไซค์มันก็เห็นไหมข้างหน้านั่น
อ่า จอดจอดไปเถอะขอแค่มันล่ม
อ่ะ
ไม่ได้เราต้องจอดที่ที่รถยนต์เนี่ยที่จอดมอไซค์
เหรอ
เราจะผิดกฎไม่ได้นะแค่
อ่ะได้ได้เดี๋ยวย้ายที่จอดกัน
แต่ที่มอไซค์มันล่มไง
ได้
แล้วก็จอดตรงนี้แหละ ไม่ได้ มันเป็นที่จอดมอไซค์
อืม งั้นเดี๋ยวเรา
วันนี้แทบไม่มีรถมอไซค์สักคันเลย เพราะว่าวันเนี้ย ส่วนมากเอารถยนต์มาเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันบาสที่กระชับมิตร
วัน วันหยุด
มีจังหวัดอะไรมาบ้าง
ก็จะมีสารคามกาฬสินธุ์อะไร
สารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด
เออที่ใกล้ๆที่แล้วแต่แล้วแต่ใครอยากมาเล่น
ขอนแก่น ทำไมเสียงเป็นงั้นล่ะคะ
<coughs> ขี้กระเทอะ
น่าเกลียดเจงโกนหนวดทำไมคะไหนบอกว่าจะไว้หนวดหนึ่งเดือน
อ๋อ มันไว้หน่วยหนึ่งแต่ว่าวันเนี้ย <coughs> ไปเล่นบาสกับพวกประชาชนไง
วันนี้ วันนี้เราไม่ได้มากันสองคนใช่ไหม
ไหนหลังด้วย
เฮ้ยยู
สวัสดีครับ
เฮ้ยโย
ไอ้นิว ไอ้นิวน่ากลัว โอ้
เป็นไงล่ะคะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์คนนี้ครับรองเท้าสวยด้วย
ตัวตึงตัวตึงเท้าสวยด้วย
เออสัมภาษณ์คนนี้สัมภาษณ์คนนี้
ไปตัวเองอะรีบขึ้นไป
เออไปไปไป
มาช้าแล้วเนี่ย
โกนหนวดก่อนโกนหนวดก่อน
โกนทำไมคะ
เออนักบาสเดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบเฮ้ยนักบาสแบบ อาวุโสหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ารีบโกนรีบโกนเอาเข่าออกด้วย
เออเออ ครับเดี๋ยวโกนข้างหน้า มันจะเป็นการส่วนตัวหน่อยนะโกนหนวดเนี่ยยังจะดูกันอีกเหรอ ยังจะดูอีกเหรอ
โกนเร็วๆทำไมต้องแอนหน้าขนาดนั้นในเมื่อกระจกก็ดึงลงมาได้
โอ้ มันมีแต่ของคนข้างๆคนขับมันไม่มีคุณใช้รถคันนี้ป่ะเนี่ย
คุณนั่นแหละใช้รถคันนี้หรือเปล่า นี่เขาเรียกว่าอะไร กระจกค่ะ
ไม่ใช่เขาไม่เรียกกระจก เรียกว่า mirror
อันนี้ก็คือมาแข่งบาสหรือมาเดินแบบค่ะ
อืมคุณหน่อยให้มันดูดีไปพอแล้วรีบ เอาแค่นี้แหละ พอแล้วใช้ได้
อีกข้างหนึ่งล่ะ
ข้างหนึ่งทำไมแล้วเราก็เป็นตัวของตัวเองครึ่งหนึ่งแล้วก็แบบเรียบร้อยครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
ไปเร็วๆรีบๆยิ่งไปงี้จริงเหรอ
ไป
ทำไมต้องทำแก้มตุ๋ยด้วยเวลาโกนหนวด เร็ว
ว าย ทู เค
ๆย่อมาจาก
ยู ทู ควาย
ทำไมไม่ยอมถูกคนแบบนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับมันคิดไม่ทันครับผม
อากาศร้อนมากเลยค่ะ แต่วันนี้อุณหภูมิดีกว่าเมื่อวานนะ เมื่อวาน สี่สิบ องศา วันนี้อุณหภูมิ สามสิบแปด องศา ความแดดนั่น ร้อนมากๆ บาสเขาจะแข่งอยู่ที่กองกิจการนักศึกษาของราชภัฏจะอยู่ชั้นข้างบนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน นี่มีคนมาจากขอนแก่นด้วย มาไกลกันมากเลย นี่เรามีคนมา save ป๋า ฮัลโหล
สวัสดีครับ
save ป๋า save ป๋า ขึ้นบันไดเหรอ
ไปลิฟต์ไปลิฟต์
ขึ้นลิฟต์ ทัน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 ทั
มา
น
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นิวอย่าไปฟังไอ้นิว
ไอ้นิวน่ากลัว
น่ากลัว
อันนี้เรากำลังขึ้นลิฟต์บัสจัดอยู่ที่ชั้นไหน
ชั้นสี่แล้วรู้ไหมว่าชั้นสี่เป็นยังไง
ร้อนทำไมเขาไม่ติดแอร์ให้เอาถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึงแล้วไป ไปไป
นี่ค่ะ
ครับ
นี่บอกแล้ววันนี้จะพามาดูหนุ่มๆใช่ไหนหนุ่มๆเต็มเลย
อืม มีหนุ่มๆด้วย
วันนี้เรามาเชียร์ป๋ากัน
แปดแปดไว้มา
เอ๊ะ
คิดถึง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 มาทำอะไรพี่
เฮ้ย
คุณต้นคุณต้นล่ะคุณต้นล่ะ
ไม่เจอนานเลย
คุณต้นคุณต้น
ต้นนั่งอยู่นู่นอยู่นู่น
นี่ค่ะคือสนามบาสที่อยู่ในอาคารของกองกิจการนักศึกษาราชภัฏมหาสารคาม ก็จะอบอ้าวหน่อย ไม่มอยไม่หน่อยอะอบอ้าวมากเลย ร้อนมาก ตอนนี้ก็กำลังอยู่ช่วงวอร์มกันนะคะ เตรียมลงแข่งขันบาส
ครับ
ไงคะทีมเองทีมไหน ทีมพ่อบ้านใช่ไหม
โอ้โอ้เชียร์ทั้งสองทีมอะไรครับ
ทีมพ่อบ้านใช่ไหมทีมตัวเอง
อ๋อใช่ใช่ครับแต่ว่าอันนี้เป็นทีมพวกรุ่นพี่ทีมพ่อบ้านน่ะ ของเราก็จริงๆอายุไม่ถึงหรอก
อยู่ไหนกัน
เขายังไม่มาเอาประชาชนก่อน
อ๋อ
นี่เราต้องเปิดเพลงนี้นะครับกาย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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สีขาวมาจากไหนนะ สารคามเหมือนกันเหรอ
สวัสดีครับสารคามราชภัฏ
อ๋อ สีขาวราชภัฏสารคาม ส่วนสีเหลืองมาจากกาฬสินธุ์ ตอนนี้ก็กำลังพักอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไม่จบเกมใช่ไหม เขาแข่งต่อ โอเค เต้งอันนี้เจ้าหน้าที่หน่วยงานไหนเนี่ย
อันนี้เจ้าหน้าที่มาทำอะไรครับวันนี้ อันนี้คือเจ้าหน้าที่มาเต็มยศมาก
คุณเต็มยศมากเลยอ่ะคุณอ่ะ
แต่งงานเลยนะ คุณหญิงลงรถผมออกมาเลยนะ
อันนี้คือข้าวเช้าเหรอคะ
เปล่าครับ ตอนเช้านี้แค่กาแฟครับ
โห วันนี้อุณหภูมิ สี่สิบเอ็ด องศา ร้อนกว่าเมื่อวานอีกอ่ะ ร้อนมากเลยค่ะ ตอนนี้บาสคู่ที่สองแล้ว เขาบอกว่า ข้างล่างมีไอติมขาย น้องนิว ลงมากินไอติมกันไหม ดูหน้า ไปกินไอติมกัน ดูเหงื่อ เหงื่อไหลไหลยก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 เขาไปหาไอติมกินก่อนนะ เอาติมไหม ไม่กินเหรอ ติมเอาปะ
เอาไอติมมาฝากเจ้าหน้าที่ด้วยสักอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปดูมาให้โทษนะคะ
จะใส่ถ้วยใช่ไหมแป๊บนึงพี่รีบกินหมดก่อน
มันใหญ่ไป เราไปกินไอติมกันดีกว่า ปล่อยให้นักบาสเขาแข่งกัน ดิฟมาที่ลิฟต์อย่างไว น่าจะสี่ชั้นนะนะ น่าจะสุดแล้ว ไปกัน หาไอติมกิน อยากจะบอกว่าในลิฟต์อ่ะ เย็นกว่าไอสนามแข่งบาสอีก สนามแข่งบาสร้อนมาก เหงื่อแบบว่า ดูดิ ร้อนไหมคะ
สบายดีครับ
สบายดี ร้อนตับแตก คุณกดชั้นหรือยังเนี่ย
กดแล้ว
มันลงมาแล้วใช่ไหม
นี่
นี่ไง ไอติม ถึงแล้ว เฮ้ย ไอศครีมมะพร้าวอ่อนช่วยชีวิตเราได้ในวันนี้ แม่ร้อนไหมคะ หนูเอาใส่ถ้วยค่ะ ถ้วยเท่าไหร่คะ เอา มีใครกินบ้าง เอาห้าถ้วยเลยก็ได้ค่ะ นี่ ในนี้น่าจะเย็นน่าดู มันร้อนมากเลย ได้แล้วหนึ่งถ้วยนะคะ ห้าถ้วยเลยค่ะ ไอศกรีม เมื่อกี้ลงไปซื้อไอติมมาห้าถ้วย มันจะช่วยชีวิตเราได้ในอากาศอุณหภูมิ สี่สิบเอ็ด องศา จริงวันนี้ร้อนกว่าเมื่อวานอีกนะ
สี่สิบเอ็ดเลยเหรอ
ใช่ วันนี้ สี่สิบเอ็ด อร่อยไหมน้องนิว <laughs> เป็นไงคะ กินให้มันหายร้อน ดูหน้ามันดูหน้ามัน กินไอติมก่อนละกัน เมื่อไหร่คะ
อะไรนะคะ
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่อะไรคะ
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนชุด
นี่แหละเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วเนี่ย
แล้วเขาใส่สีอะไรกันในทีม
เขาใส่สีม่วงครับเราไม่มีครับเรา
แล้ว แล้วตัวเองใส่สีอะไรคะ
ใส่สีส้มๆนี่แหละครับ
<laughs> ไหนเสื้อ
นี่ครับนี่
เสื้อส้ม แล้วลองลองเดี๋ยวนะคะ
นี่
นี่คือ
ชีวิตที่เขาใส่สีม่วงแบบนี้ ใช่
สีม่วง แล้วตัวเองใส่สี
สีส้มครับผม
แล้วรองเท้าล่ะคะ สีอะไร
รองเท้าสีแดงครับผม
เสื้อส้มกับรองเท้าแดง
ใช่
อันนี้คือแฟชั่นเงาวับเหรอคะ
แฟชั่นเงาวับบาสเงาวับ เออบาส
อันนี้คือกลัวไม่เด่นในทีมใช่ไหม
ฮะ
เสื้อส้มกางเกงรองเท้าแดง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ซื้อเสื้อไม่ทันคนอื่นเขา
ป่าเป็นไร ทำไมต้องพันขา
บล็อกไว้ก่อนไงล็อกไว้ก่อนถ้าเกิด
แล้วอันนี้ถ้าเอาออกตัวเองจะไม่ขนหลุดหรอ
น่าจะอยู่
ตัวเองยิ่งขนดกๆอยู่ดูดิ
น่าจะอยู่
ลิลลี่ก็เป็นคนถอดอยู่แบบนี้
เข่าตัวเองเป็นไรอ่ะ
เขาวัยรุ่นอ่ะเขาวัยรุ่นมันจะแบบมันจะแบบกริ๊ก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 อะไรเงี้ยตามภาษา
บาร์บาทิก ต้องแน่นแบบนี้เลยใช่ไหมมะ
ไม่ไม่อันนี้มันไม่ได้แน่นครับแค่ประคองแต่ที่แน่นคือตรงนี้ไว้ต้องจับรางตรงนี้ไว้แค่เส้นที่จะแน่น
เออ เออ ทางลงสบายมันไม่ใช่วิทย์กีฬานะอันเนี้ย
เกษตรใช่ไหม
อันนี้เกษตร
เหมือนไอ้ที่ห่อไอ้
อันนี้เกษตร
ห่อไอ้ฝรั่งอะ
โอ้โหขอบคุณครับอันนี้คือพันแล้วต้องทำไงต่อรู้ไหม
ทำไมคะ
พันแล้วให้นั่งอยู่เฉยๆ
ไม่ต้องลง
ห้าวันห้ามวิ่ง
ไม่ต้องลง
แล้วก็กลับบ้านนะคะ
ไม่ต้องลงนะพันแล้วไม่ต้องลง
ตอนนี้อุณหภูมิ สี่สิบเอ็ด องศาในเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบ นาที พี่ชอเพิ่งได้ลงแข่ง ในคู่ต่อไป เป็นไงบ้างคะ
ครับอะไรครับอุ้ย
คู่ คู่ต่อไป
อุ้ย อุ้ยมาถ่ายอย่างนี้ไม่ได้นะ
พร้อมไหม
แย่เลยนะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมอะไรล่ะคะ ไม่พร้อมค่ะ
พร้อมเล่น ไปเร็วๆ ชักช้า มาตั้งแต่เที่ยงเพิ่งได้แข่งเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วป๋า ป๋า ไปถึงป๋าเขาก็เช็ค เช็ครองเท้าก่อนเลยว่า อีทอาร์ตหรือเปล่า ตีห้าป๋าตื่นไปสู่ชูดบาสอย่างเดียว ชั่วโมงครึ่ง ชูดอย่างเดียวไม่ได้เล่น ตอนเย็นป๋าไปซ้อมอีกอ่ะ คุณดูสิ ป๋าตั้งใจแค่ไหน พอถึงวันเป็นไงรู้ไหม แขนไม่มีแรง <laughs> แขนพังเมื่อคืนนั่งนวดยาอยู่ <laughs> จริงจังแค่ไหน
ก็ไม่เกี่ยว
โอ้ยไม่ลงถ่ายคลิปไว้พี่ชอก็ได้
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street, gonna be a big man someday.
อุ้ย ป่าลม ไงคะป๋า ตะวะ
หายใจไม่ทัน
ไปกระโดดไปกระโดดอะไรเมื่อกี้ล้มเลย
กระโดดที่เขานึกว่าเขาจะชูดอ่ะกระโดดใส่หัวเต็มๆเอ
แพ้เลยอดได้รองเท้าเลย
อดได้ลงเอ้าไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะ ไม่งั้นจะจริงจังเลยนะเนี่ย
อดได้แล้วแล้วป๋ามีแข่งอีกไหมเนี่ย
มีตอนเย็น
แต่ของน้องเอเสร็จแล้วใช่ไหม
ของเขาแค่นี้แหละ
เออพอแล้วเดี๋ยวกลับบ้านเลย
เขาน่าจะพอแล้วแหละ
มาร์คเป็นไงบ้างก็เหนื่อยแทนเจ๊ง
นี่เขายังสัมภาษณ์ไม่หมดเลยนะ ฮะ
ก็เหนื่อยแทนไอ้มาร์คเหมือน
เนี่ยถามเป็นไงบ้างตายแล้ว เก่งไปแล้วเมื่อกี้นี้ ใช่เพราะว่าเมื่อกี้พี่ล้างไปแล้วแล้วก็ เก่งไปแล้วแข่งเมื่อกี้นี่ เอาทำไมผมไม่ได้ดู คุณไปกินข้าวไง พอดีเห็นน้องเขาชูดอยู่ลูกเดียวเดี๋ยวลูกบาสไปให้เขาชูดด้วย
เอาไปให้เขา
ใช่
แล้วเอาไปชูดเอง
ไปชูด ชูดแล้วก็ให้เขาไปเลยเพราะว่าเรามีหลายลูกเราให้เขาไปเลย เราซื้อจากร้านพาท่าสปอร์ตมาหลายลูก ไม่ถ้าลูกนี้ลงได้รองเท้าใหม่เลยใช่ไหมเจ๊
อะไรคะอุบอิบอะไรกัน
ไม่ไม่ถ้ายิงลงเกมหน้าถ้ายิงลงนี้ได้รองเท้า
ไม่มีแล้วเกมหน้าเขาจะไปแล้วเนี่ย
วันนี้มาเดินตามมาเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของ
เขาลงไปไม่ทัน
คน มาที่สนามบาสแห่งนี้มาโย่
โทษนะคะ
เอาเลยครับ อะไรโย่ ว่าไงครับนุ๊ก เฮ้ย แน่นอนอยู่แล้วครับมันฮิปฮอปเนาะถ้าเกิดว่าสัมภาษณ์ธรรมดาคนนี้เขาจะไม่ให้เกียรติถือว่าไม่ให้เกียรติเราต้อง
สวัสดีค่ะพี่นุก
สวัสดีครับ
นุ๊ก
เป็นง่อยครับ
โย่
<laughs> เป็นง่อยแล้วเนี่ย
นุ๊กทำอะไรครับ
มาดูบาร์ครับ
ครับแล้วนุ๊กวันนี้นุ๊กเล่นหรือเปล่า
ไม่เล่น
ทำไมนุ๊กถึงไม่แข่งบาสด้วยครับวันนี้
เล่นบาสไม่เป็นครับ
เดี๋ยวนะ
แค่เล่นเป็นเฉยๆ
ฮะ
พี่นุกหนูเคยเห็นพี่นุกโพสอะถ้าคนทำแบบนี้เวลาเจอพี่นุกอะพี่นุกว่าพูดว่าอะไรนะ
อันนี้เป็นพี่ชอยเฉยครับเลยไม่พูดแล้ว
อ๋อ ถ้าเป็นคนอื่นถ้าเป็นคนอื่น
ไม่พูดดีกว่าครับ
อ๋อ
แต่ยังพี่ชอย
เก่งแล้วครับครับ
อันนี้ป๋าใส่เสื้อกลับด้านทำไมคะ
ใส่เสื้อกลับด้านเพราะว่าเล่นบาสไงเล่นบาสต้องกลับด้านเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามสับสนไง
แล้วอันเนี้ย มันใส่กลับด้านทำไม
อันนี้ อันนี้คือเดี๋ยว
คือ
คุณกลับเสื้อคุณกลับเสื้อตามป๋า
เพิ่งเห็นเนี่ยว่ามันใส่เสื้อกลับด้านออกจากบ้านเนี่ย
ใช่ไหม ผมก็เพิ่งเห็น
ฮะทำไมคุณใส่เสื้อกลับด้าน
ผมก็ไม่รู้
ไม่ไม่มันเป็นเทรนด์ใหม่
เห็นบ้าบอกคอแตกที่สุดไอ้นิวไอ้นิวน่ากลัว
จบไปแล้วตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสามนาที
หายใจไม่ออก ครับผม
เป็นไงบ้าง
หายใจไม่ออกครับ
หายใจไม่ออกสิไม่มีการหายใจบนเนี้ย
เหนื่อย การร้อนนี่นี่พี่ต้น เจอกันรุ่นพี่เจอกันนี่ เคยเห็นเคยติดตามแต่ในไอ้นี่ไง เฟซบุ๊ก ไง
ร้อนมากเลยที่เหลือเขาแข่งต่อถึงกี่โมง
แข่งต่อถึงเย็นหกโมงเย็นนู่นแหละมั้งเพราะว่ามันจะมีคู่ชิงแล้วก็คู่ วี ไอ พี อีกสองคู่
เนี่ยคู่เดียวมั้งวี
ไม่คู่เดียวคู่เดียวครับคู่เดียว
ไอ พี ใช่เหลือคู่เดียวแล้วเพราะมันชนในสองทีม
อืม ของตัวเองเป็นทีมอะไรนะชื่อทีม
อ๋อของของเขาเหรอพ่อบ้านใจกล้า ใจกล้ามาก
ซ้อมเป็นไงบ้างพูดถึงการซ้อมหน่อย
การซ้อมเหรอซ้อมชูดครับทีนี้มันชูดเยอะมันปวดแขน
ไม่เยอะได้ไงไปซ้อมตี
ลองลอง
ตีห้าทุกวัน
อ่าเจอให้ไหมครับ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เขาคุยกันคุยกัน
อันนี้ถ่ายได้ใช่ไหม
ถ่ายได้ถ่ายได้ นี่ครับถ่ายพี่พี่แพนพี่พี่หน่อยเออ สัมภาษณ์นะครับโอ้ยขอโทษครับ
ไม่ได้ใส่เสื้อ
สัมภาษณ์กันปุ๊บเราไปตีกันต่อเลย สัมภาษณ์ไอเบียร์เบียร์ก็โดนตีแล้วกัน
ตอนนี้กำลังกลับบ้านแล้วนะคะ ร้อนไหม เหนื่อยมากตอนนี้อุ้ย
โอ้ยโทษครับ
สี่โมงครึ่งแล้วแต่อุณหภูมิยังไม่ลงเลยสี่สิบองศา
โอ้ยเหนื่อย
ร้อนมาก
กลับไปเปิดแอร์ให้กำลังใจอยู่บ้านไปดูอะไรนะดูถ่ายทอดสดละ
ดูถ่ายทอดสดค่ะไปดูถ่ายทอดสดบาสต่อ เขาไม่มีไม่ใช่เหรอเขาไม่ถ่ายทอดสดเราจะได้นอนดูตากแอร์อยู่ที่บ้านโอ้ย ร้อนขอแอร์ โอเควันนี้ก็จบไปแล้วตามพี่ชอมา ดูการแข่งขันบาสเกตบอลพี่ชอลงไปเล่นอยู่ประมาณสิบนาทีสิ่งที่เกิดขึ้นไปดูในภาพเลยในวิดีโอด้วยมีหลักฐานอยู่ดีๆก็ไปกระโดดชนเขา กิ้งคู่
แล้วคนนั้นคือ พี่คนนั้นคือไปสัมภาษณ์เขาก่อนด้วยนะแล้วพอลงไปสนามไปไปฟาวเขาไปตีเขาทั้งนั้นนะ เขินเลย
ว้าว
เขินเลย
แอร์เท่านั้นชั่วโมงนี้อันนี้ก็คือมาร์คทำไว้ให้เพื่อให้พี่ชอได้ล็อกเข่าเวลาเล่นบาสแต่ ตอนเอาออก พวกคุณคิดถึงตอนเอาออกกันไหม
ถามใครถามมาร์กเหรอ
เนี่ยขนยาวๆของพี่ชอเนี่ยเอาออกยังไง มันคือเหมือนเทปล็อกเข่าใช่ไหมตัวเอง
ใช่ใช่ ล็อก
เนี่ยค่ะ
เทปล็อกเอาไว้ล็อกข้อล็อกเอ็นล็อกเข่า
มาร์คเขาล็อกไว้ให้แน่นมากเราต้องค่อยๆดึงออก อุ้ยมันดึงได้อยู
อันนี้มันยังทับกัน่เองอยู่ไง นี่ไม่เออเออเออ
ค่อยๆดึงค่อยๆดึง
มันไปโดนเส้นอ้ายังไม่ออก
เขาจะค่อยๆดึงนี่ไงมันยังมีอีกชั้นหนึ่งอยู
เออเอ่อเออเออ เออ
ตัวเอง
ผล
เดี๋ยวเขาก็รู้หมดว่ามาจากไหน
อะไรอ่ะอ๋ออ๋อ
ร้องใหม่ร้องใหม่
โอ้ยโอ้ยมันไม่ได้ไงโอ้ยโอ้ยมันไม่ได้ โอ้ยโอ้ยมันไม่ได้มันไม่แบบ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
ไอ้มาร์คไอ้มาร์ค
โอ้โอ้
ไอ้มาร์คติดไว้ให้ป๋า
โอ้มันสักอ้า โอ้โห โอ้ขาวใสโอ้เนียน
เนียน เนียนมาก
โอ้มาร์ค แขนแขนแขน
แขนไอ้มาร์คใช่ไหม
แขนไอ้มาร์คเหรออืมโอ้หมอ
ตัวเองจะ fake ร้องตัวเองจะ fake
เวกเวกบ้าบอคอแตกอะไรล่ะ
เจ๊งตัวเองจะ fake ร้องทำไม
ตอนเนี้ยไม่ได้แค้นไอ้มาร์คแล้วตอนเนี้ยฮะ
แกนมาร์คใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ได้แค้นไอ้มาร์คเลย นะ ตอนนี้ไม่แค้นไม่โกรธมาร์คเลยตอนเนี้ย
กดใคร
เออมันตีเข่าเขาอีก
มันเปียกเหงื่อแล้วมันดึงง่าย
โอ้ขาดทีละเส้นแบบอ้าวโอ้โห โอ้ โหด้านนี้โอ้โห โอ้โหนิ้ว นิ้ว มาดูนี่ เหมือนแผ่นแว็กนั่นน่ะ ไม่ต้องมาล็อกแบบนี้อ้า
นี่ไงค่ะอ๋ออ๋อตกใจตัวเอง
เออมันเจ็บอ๋ออ๋ออ๋อ
ติง ติงกระจัดเขาทำไมเอาตัวเองดึงอันนี้ออก
จาดอะไรมันเจ็บให้เขาดึงเองอีก
ไอ้ม้ามันติดไงของมันวะเนี่ย
เขาว่าไม่ใช่มาร์กหรอกที่มันติดยังไงไอ้คนแกะลื้อออกมาเนี่ยมันแกะไงเนี่ย
ค่อยๆดึงให้นะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อทีละเส้นอย่าง โอ้ ตัวเองดูความแดง ดูความแดง เห็นไหมนั่นน่ะ โอ้ย
เป็นไงบ้างคะ
เร็ว
ไอ้มาร์คใช่ไหม
เร็ว
มาร์คไงมาร์คไม่ดีอะ
ใครก็รับไปแล้วกัน เร็ว